อ่ะนักเรียนครับ ทีนี้ใน อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับเป็นการสร้างแมลงนะครับตัวนี้งานนี้เนี่ยเราจะมาสร้างให้แมลงเคลื่อนที่ไปมาบนต้นไม้นะครับทีนี้เริ่มต้นเลยครับเด็กๆเราต้องมีองค์ประกอบเหมือนเดิมนะครับก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับตัว นะครับองค์ประกอบที่สองครับขา นะครับออกขาเล็กไปหน่อยเดี๋ยวขยายได้ไม่เป็นไรแล้วก็องค์ประกอบที่สามนะครับคือฉากนะครับซึ่งฉากเนี้ย เราจะเอามาเป็นฉากให้แมลงไต่ นะครับก็แล้วแต่ว่าเด็กๆจะออกแบบฉากหลังเป็นอะไรอันนี้ของครูเอาเป็นขานะครับเป็นหน้าแข้งให้แมลงเต่าทองไต่หน้าแข้งเล่นๆ นะครับอ่ะทีนี้เมื่อได้องค์ประกอบครบสามตัวแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ เริ่มงานกันเลย ครับทีนี้เริ่มต้นเลยเนาะตัวของเต่าทองเนี่ยเราจะไม่ให้ขยับนะครับเราจะให้ขาเนี่ยขยับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เด็กๆต้องทำนะครับก็คือเปลี่ยนจากขาซึ่งเราวาดเป็นกราฟิกเอาไว้เนี่ยมาเป็น movie clip นะครับก็ new symbol นะครับ กดเลือกเป็น movie clip ตั้งชื่อนะครับครูตั้งชื่อว่าขาขยับ นะครับแล้วครูก็กดโอเค นะครับแล้วก็เอาขามา ทีนี้งานนี้นะครับเราจะเอาขามาเนี่ยเดี๋ยวครูต้องซูมใกล้ๆแมลงตัวมันเล็กนะครับเราจะมาทำการรู้จักกับการหมุนวัตถุงานนะครับมสองนะครับไปที่เครื่องมือ transform เนาะพอหนูกดไปที่เครื่องมือ transform เนี่ยเครื่องมือเนี้ยนอกจากจะย่อขยายได้แล้วมันยังสามารถเปลี่ยนจุดหมุนได้อ่ะดูตรงนี้ก่อนหน้าตอนนี้เนี่ยจุดหมุนของครูอยู่ตรงกลางเวลาครูหมุนวัตถุนะครับเห็นไหมครับมันจะหมุนจากตรงกลางโดยมีจุดสีขาวได้เป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นถ้าครูย้ายจุดสีขาวไปไว้ด้านขอด้านบนตรงนี้ นะครับ จุดหมุนก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นจุดสีขาวอยู่ตรงไหนจุดนั้นคือจุดหมุนนั่นเองอ่ะคุณลองย้ายไปด้านล่าง นะครับ เนี่ยหมุนเห็นไหมมันก็จะหมุนตามจุดสีขาวนะครับเพราะฉะนั้น งานของงานวันนี้นะครับเป็นการย้ายจุดสีขาวโดยใช้เครื่องมือ transform ประกอบด้วย เนาะ ค่ะเริ่มต้นเลยนะครับเราจะทำให้จุดสีขาวเนี่ยย้ายไปตรงข้อต่อข้อต่อของขาแมลงครับเราจะให้มันแกว่งไปแกว่งมานะครับเด็กๆก็ย้ายจุดสีขาวไปตรงข้อต่อเลย อย่างนี้ แล้วเราก็จะมาใช้สิ่งที่เรียกว่าการกำหนด keyframe นะครับซึ่งเราจะกำหนด keyframe โดยให้ขาแมลงเนี่ยแกว่งขึ้น แล้วก็ให้ขาแมลงเนี่ยแกว่งลง แล้วเราก็จะให้มันแกว่งขึ้น เมื่อเราทำงานสมบูรณ์นะครับก็จะกลายเป็นแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงแบบนี้ ทีนี้ เราจะมาทำให้เริ่มต้นเลยเนาะให้ภาพเนี่ยมันแกว่งลงมาก่อนครูไปที่ เอฟ สิบ ไอ้ขอโทษเฟรมที่สิบนะครับแล้วก็เลือกคำสั่งคลิกขวา คำสั่งอะไรครับ insert key frame นะครับคีย์ลัดก็คือ เอฟ หก นะครับอ่ะครูจิ้มหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วทีนี้ ครูก็จะไปเฟรมที่ ยี่สิบ เลย คลิกขวา insert key frame อันนี้เราเรียกการ key frame ล่วงหน้า นะครับ โดยเป็นการสั่งให้ key frame เนี่ย เฟรมที่หนึ่ง กับเฟรมที่สิบ กับ ยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่เดียวกัน แต่เฟรมที่สิบ นะครับ ครูจะให้มันแกว่งลงมา แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ทำการคลุมครับ แล้วเราใช้โปรแกรมเนี่ยสร้าง tween การเคลื่อนไหวของขาให้เรา คลิกขวาเลือกคำสั่ง Classic Tween อ่ะ ลอง Test Enter ดู เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วได้ขาละหนึ่งข้าง นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อขาขยับได้แล้วนะครับ เราก็จะเอามารวมเป็นวัตถุอีกหนึ่งชิ้น นะครับ ในที่นี้นะครับ ครูจะใช้ Movie Clip เหมือนเดิมนะครับ New Symbol Movie Clip อันนี้ก็เอาเราจะมารวมร่างกันนะครับครูตั้งชื่อว่ารวม ร่างอ่ะรวมร่างตรงๆไปนี่แหละ Movie Clip นะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้งานนี้เนี่ยเราก็เอาตัวมานะครับ อุ้ย ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวครูขอย่อก่อน อย่าลืมนะครับ เวลา เวลาย่อนะครับ ให้กดปุ่มชิปค้างเอาไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน เอาขามาใส่ก่อน เอาขาขยับมาใส่ นะครับ เออเอาขาขยับมาใส่ไม่ได้ ต้องสร้าง layer ใหม่ก่อนนะครับ เราจะได้สามารถสลับตำแหน่งขาได้ ไม่วุ่นวายดี อ่ะ เอามาวาง พอกับขาไหม ไม่พอ เดี๋ยวครูย่อเต่าลงอีกนิดนึงนะครับ กดปุ่มชิปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ครูก็เอาขาไปใส่ นะครับ ทีนี้เอาขาไปใส่แล้วเด็กๆจะเห็นว่ามันยังทับอยู่ด้านบนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสลับไปที่หลัง ทีนี้ขาที่เหลือครับ Copy เลย Ctrl C Ctrl V นะครับ ย้ายออกมาข้างนอก นะครับ ทีนี้ขาเนี่ยมันน่าจะเป็นธรรมชาติคือโค้งตามตัวของแมลงของเรานะครับ เพราะฉะนั้นขาข้างนี้ครูก็จะทำการดัดโค้งลงมานิดนึง นะครับ ลงมาตรงนี้ขาข้างที่สาม Ctrl C Ctrl V หรือใคร Ctrl C ไปแล้ว Ctrl V เลยก็ได้นะครับ เราครูก็หมุน ให้เป็นธรรมชาติของขามันต้องโค้งตามลำตัวใช่ไหมครับ จัดให้สวยงาม ทีนี้อีกข้างหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกัน เราก็มาทำการ Copy เลยนะครับ โดยคลุมทั้งหมดสามขานะครับ อุ้ย แบบนี้มันคลุมมันโดนตัวไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามากดปุ่ม Ctrl นะครับ ค้างเอาไว้ แล้วก็ทำการคลิกที่ขาทีละข้าง อืมไม่ใช่ Control กดปุ่ม Shift กดปุ่ม Shift นะครับ รู้จักปุ่ม Shift เนาะ กดค้างเอาไว้ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ขาสามข้างแล้วนะครับ โปรแกรมจะเลือกขาสามข้างให้เรา เราก็ไปที่ Edit Copy ครับ หรือ Ctrl C นี่แหละ เราก็ไปที่ Ctrl V นะครับ Edit วาง นะครับ อ่า กดไม่โดน ทีนี้เมื่อขามันได้มานะครับ จะเห็นว่าขาเนี่ยมันเหมือนกัน แต่เราจะย้ายไปฝั่งโน้น เพราะนั้นเราจะมาทำการกลับข้างกันนะครับคำสั่งกลับข้างครับ ไปที่ modify ไปที่ transform flip horizontal นะครับ กดปุ่มนี้นะครับคำสั่งนี้นะ กดโชว์เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ย้ายไปอีกข้างหนึ่งได้ละ อาจจะไม่ตรงนะครับ ก็จัดตำแหน่งมาหน่อยนะครับผมอาจจะวาดตัวเต่าเบี้ยวไปด้วยก็ได้มั้งอ่ะ โดยประมาณนะครับ จัดไปจัดมาให้เรียบร้อย ทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็มาทำการสลับครับ เอา layer ของขานะครับ ไปอยู่ด้านใต้ layer ของตัวตรงนี้นะครับ สลับกัน อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้เต่าก็จะบังขาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แมลงเต่าทองมาแล้วนะครับ เราก็เอาลองมา test ดูนะครับ มาใส่ใน scene หนึ่งของเรานะครับ แล้วลองกด Ctrl Enter ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แมลงของเราเนี่ยมันเคลื่อนมันมันเดินแล้ว แต่มันยังไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำครับ เดี๋ยวครูขอตั้งชื่อก่อนเนาะ อันนี้ตั้งชื่อว่าเต่าทอง เต่าทอง เราก็จะเอาฉากหลังมาใส่นะครับ ฉาก ฉาก นะครับ ทีนี้ฉากของเราคืออะไรครับ ฉากของครูคือขาใช่ไหมขาคนนะครับ อ่า นี้ครูก็เอามาวาง ขามันใหญ่แล้วกันนะ ขอเปลี่ยนมุมมองนะครับ เป็น Fit in Window คำสั่งนี้จะทำให้เรามองเห็นกรอบงานเราเต็มจอพอดีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ บน บนกับล่างเนี่ยจะชนขอบสีเทาพอดีเลย เพราะฉะนั้นเป๊ะใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราก็เอาฉากไว้ด้านหลังก็สลับ layer เหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเอาเต่ามาเดิมมาวางแล้วนะครับ เราลองกด Ctrl Enter Test ดู จะเห็นว่ามันอยู่กับที่ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นธรรมชาติแบบนี้ วันนี้เราก็เลยจะมาใช้คำสั่งใหม่กันนะครับ เป็นการคำสั่งสั่งให้วัตถุเนี่ยเดินตามเส้นนะครับ หรือลอยตามเส้นนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เริ่มต้นเลยนะครับ เราต้องมีทั้งหมดอย่างน้อยสองฉากก่อนเนาะ ไอ้สอง layer ก่อน layer ที่หนึ่งคือฉาก layer สองคือแมลงของเรานะครับ ทีนี้คำสั่งในการสร้างเส้นนะครับ ก็คลิกขวาครับที่ layer ที่เป็นตัวแมลง layer ด้านบนนะครับ มันจะจับคู่บนล่างเสมอนะครับ คลิกขวาครับ ใช้คำสั่ง Add Classic Motion Guide นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเลย เมื่อคลิกแล้วเห็นไหมครับ มันจะมี Layer Guide โผล่มาหนึ่งอันนะครับ ซึ่ง Layer นี้เนี่ยเป็น Layer ทำให้เราวาดดินสอลงไปได้นั่นเอง เป็นเส้นทางการเดินนะครับอ่ะทีนี้เรามากำหนดการเดินของเต่าเราหน่อยนะครับ ครูจะกำหนดให้เต่านะครับ เดินจากบนไอ้เดินจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยครูให้เต่าเดินเฟรมเยอะๆหน่อยนะครับ ยิ่งเฟรมเยอะเต่ามันยิ่งเต่าทองมันจะได้เดินช้าๆไม่วิ่งเร็วเกินไปอ่ะนะครับ ครูก็จะมา เอฟ หก ที่ปลายทางตรงนี้นะครับ หรือ insert keyframe นั่นเองคำสั่งของเรานะครับ คลิกขวา insert keyframe นะครับ ใครที่จำตัวคีย์ลัดไม่ได้ก็คลิกขวาดู ถ้าเกิดจำคีย์ลัดได้ก็คือ เอฟ หก นะครับ คลิกขวา insert keyframe ทีนี้วัตถุที่เป็นขาที่เป็นฉากหลังเนี่ยมันหายไปด้วยนะครับ เพราะเฟรมของเราเนี่ยมีจำกัดนะครับ มันอยู่ขาอยู่เฟรมที่หนึ่งเอง เพราะนั้นเราก็จะกำหนดให้ฉากเนี่ยตามมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือคำสั่งคลิกขวาครับคำสั่ง insert frame หรือ insert keyframe ก็ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำให้ฉากมันเคลื่อนที่ไปมานะครับ ใช้ insert frame ก็พอนะครับ ในที่นี้ครูจะใช้ insert frame นะ กดปั๊บเข้าไปอ่ะเห็นไหมครับ ขากลับมาแล้ว ทีนี้ layer ขาเนี่ยเป็น layer ที่เราไม่ได้ทำงานอะไรกับมันแล้ว เราจะกันพลาด เราจะไม่เข้ามาคลิกให้มันวุ่นวาย เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะมาล็อก กดล็อกตรง layer ฉากของเราเลยครับ แม่กุญแจกดเข้าไปอ่ะนะครับ ทีเนี้ยเราจะไปทำอะไรกับขาไม่ได้ละนะครับ เป็นการป้องกัน save เราไปในตัวด้วย ทีนี้เรามาดูเรื่องของการวาดเส้นกันดีกว่า ทีนี้การวาดเส้นนะครับ ตอนนี้เต่าทองเราเนี่ยเฟรมที่หนึ่งอยู่ด้านล่าง เฟรมสุดท้ายครับ ครูจะให้มันไต่ขึ้นไปข้างบนนะครับ โดยไต่แล้วหายไปจากจอเลย เดี๋ยวครูปรับจอนิดนึง อ่ะโอเค ให้มันหายไปเลยครับ เดินขึ้นไปตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเฟรมที่หนึ่งของครูก็จะไว้ด้านล่าง อยู่นอกเฟรมเหมือนกัน อยู่นอกงานด้านล่างนะครับ จะได้มีความรู้สึกว่าเต่าเนี่ย พอมันเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ พ้นขาแล้ว มันก็จะมีตัวใหม่เนี่ยมาไต่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่แวบไปแวบมา ดูแล้วหลอกตาได้ดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการลากเส้นละนะครับ ไปที่เฟรมที่หนึ่งของ Layer Guide นะครับ กดตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่ดินสอ ใช้ดินสอนะครับ ใช้ตรงนี้ให้เป็นสีดำ เราจะได้มองชัดง่ายๆ อ่ะ ทีนี้เราต้องการให้เต่าเดินยังไง อยู่เฟรมที่หนึ่งนะครับ ของ Layer Guide นะ เราก็ลากด้วยเส้นเลยครับ ลากให้มันเดินนะครับ อย่าให้มันไต่ไหน หนูลากให้มันทะลุขึ้นมาข้างบนนี้เลย อ่ะ ของครูเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เต่าเรามีทั้งหมด สองร้อย เฟรม ใช่ไหมครับ เรามีเต่า สองร้อย เฟรม แต่เส้นเราอยู่แค่เฟรมที่หนึ่งก็ไม่ได้ ก็ต้องไปทำ สองร้อย เฟรมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น insert keyframe หรือ insert frame เฉยๆก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูเอา insert frame ก็ได้ อ่ะนะครับเส้นมาแล้วต่อไปครับเราจะมาสั่งให้เต่าเนี่ยเคลื่อนที่ได้คลิกขวาครับ Classic Tween คำสั่งเคลื่อนที่เดิมๆของเรานะครับกดปั๊บเข้าไป ทีนี้ครับเรามาเฟรมที่หนึ่ง เราจะให้เต่าเนี่ย ไปจับที่ตัวเส้นนะครับเปลี่ยนข้อมือนะครับเป็นลูกศรสีดำนะครับ มันจะมีจุดขาวๆครับเด็กๆเล็งดีๆนะอ่ะเดี๋ยวครูซูมไปดูก่อน เห็นไหมครับตัวเต่าจะมีจุดขาวๆจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราต้องเอาไปจับกับเส้นให้ได้ วางให้แม่น นะครับ เล็งนิดๆหน่อยๆอ่ะทีนี้เราก็จะไปเฟรมสุดท้ายกัน ครับ เฟรมที่สองร้อย เต่าของครูก็จะขึ้นไปข้างบนเพราะนั้นครูก็จะให้มันจับไปเส้นตรงนี้ด้วย อ่ะนะครับ อ่ะทีนี้เรามา test กันดูนะครับถ้าหนูทำถูกต้องเต่าเนี่ยจะเดินตามเส้นละครูลอง test นะครับ enter ดูกดปุ่ม enter ครับ อ่าเห็นไหมครับมันเดินตามเส้นไปเรียบร้อยละทีนี้ความเร็วของการเดินของเต่าเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะของเฟรมของเราด้วยเพราะนั้นถ้าใครเร็วเกินไปก็เพิ่มเฟรมไปอีกได้นะครับทีนี้มันจะมีบางคนครับที่ทำแล้วไม่จับเส้น อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าบางครั้งมันแก้ยากนะครับเพราะนั้นเด็กๆคลิกขวาแล้วลบ layer ที่เป็นเส้นทิ้งไปเลยแล้ววาดใหม่ นะครับจะได้แก้ไขได้ง่ายกว่าดีกว่า นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา test งานกันสำหรับคนที่ทำได้แล้วนะครับคนที่ไม่ได้ก็ย้อนคลิปดูเอาเนาะ อ่ะทีนี้แมลงครูเดินไปแล้วครับ แต่การเดินของมันเนี่ยมันเป็นการเดินแบบเดินตรงๆอ่ะ เดินไถไปไถมานะครับมันน่าจะเดินตามลูกศรหน่อยทีนี้เราก็จะมาเก็บงานกันเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ไปที่เฟรมที่หนึ่งของ layer ตัวเต่านะครับกดปั๊บ กดไปที่ property ครับ ตรงส่วนนี้เราเคยเข้ามาทำชิ้นงานหมุนล้อไปแล้วหมุนโลกไปแล้วหมุนชิ้นงานหมุนวัตถุไปแล้วคราวนี้ครับไม่ต้องไปกดแล้วเนาะปล่อย auto ไปเราจะมาติ๊กคำสั่งครับตรง orient to path ตรงนี้ นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับให้มีเครื่องหมายติ๊กถูกเกิดขึ้น นะครับแค่นี้เองทีนี้เวลาเต่ามันเดินนะครับ เส้นไปทางไหนเนี่ยมันจะพยายามหันหัวตามเส้นตลอดนะครับซึ่งจะดูแล้วเหมือนจริงมากกว่า นะครับอ่ะเรามาลอง test กันดูนะครับ อ่ะเห็นไหมครับเต่ามันจะหันหัวหันหัวไปตามเส้นเข้าไปอันนี้น่าจะมากเกินไปหน่อยจะไปแก้ไขเอาเนาะ อ่ะทีนี้ตอนจบเดี๋ยวครูขอแก้นิดนึงเต่าของครูเนี่ยตอนจบเนี่ยหัวมันไป ตรงเพราะฉะนั้นมันพยายามเอาหัวให้ตรงครูก็จะมาทำการบิดหัวมันครับ ให้มันเอียงนิดๆแบบนี้เวลาที่มันเดินออกไปเนี่ยหัวมันจะได้ตรงไปตามเส้นได้นั่นเองนะครับอ่ะ test อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับตอนนี้ปล่อยมันเดินไปก่อน ทีนี้พอถึงปลายทางครับเมื่อกี้เห็นไหม มันเดินตามเส้นขึ้นไปแล้วหัวจะตรงกว่า นะครับนี่แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วงานเต่าของเรา นะครับลองไปใช้ดูนะครับ